ชาวบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนำพานบายศรีสู่ขวัญและอาหารมาร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญตามความเชื่อของชาวอีสานเพื่อเป็นการเรียกขวัญและก็กำลังใจให้กับนางสาวิตรีวงศรีชา แม่ของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่พบเป็นศพบนภูเหล็กไฟเมื่อหนึ่งปีก่อนโดยมีชาวบ้านมาร่วมพิธีและก็ให้กำลังใจครอบครัว นางสาวิตรีบอกว่าขอบคุณชาวบ้านแม้วันนี้จะไม่มีคนในครอบครัวมาร่วมพิธีแต่ก็ยังมีชาวบ้านกกอกที่ให้กำลังใจซึ่งยืนยันจะต่อสู้เพื่อลูกจนกว่าจะได้รับความเป็นธรรม ขณะที่ครอบครัวของนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลนะครับก็มีการประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญเช่นกันโดยมีคนในครอบครัวแล้วก็กลุ่มแฟนคลับรวมถึงยูทูบเบอร์มาให้กำลังใจ นายชัยพลขอบคุณชาวบ้านที่มาให้กำลังใจครับและบอกว่าหลังจากนี้จะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติทำไร่ทำนาตามวิถี ขณะที่ในสัปดาห์หน้าครับจะเดินทางมาพบทนายความที่กรุงเทพมหานครเพื่อหารือเรื่องการต่อสู้คดี